ทำทองม้วนสดไส้สังขยาใบเตยกินกันทำง่ายอร่อยเป็นเมนูที่อยากให้เพื่อนลองทำดูค่ะ อร่อยมากๆเลยไปลงมือทำกันค่ะ น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง หนึ่งฟอง ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่กะทิลงไป สองร้อยมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วใส่แป้งข้าวเจ้า สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งมัน สิบ ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่งาดำลงไป สอง ช้อนโต๊ะจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมนะคะ ก่อนนำเนื้อแป้งลงไปในกระทะให้คนแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็นสังขยาสำเร็จรูปค่ะ ง่ายอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่เนื้อแป้งลงไปได้เลย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยค่ะ เปิดออกมาหน้าขนมของเราจะเป็นใสๆแบบนี้ไม่มีแป้งขาวๆก็ใส่ไส้ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไส้เสร็จแล้วก็พับเก็บได้เลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลย เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล ถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์นะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ